สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 12 เมษายนนะครับ คลิปเน้นๆ7คู่นี้จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจในกลุ่มครอบครัวของเราจัดให้ได้นะครับ ตัวเน้นตัว V มีให้ครบนะครับ รับประกันความชัวร์ให้นะฮะเพียงแค่พี่ๆนะครับสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะพาไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอน 6:30 นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ เจ้าถิ่นแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางมีอยู่ 52 แต้ม แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ 9 นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่กลางตารางนะครับ อันดับที่ 11 มี 43 แต้ม แข่งไปแล้ว 30 นัด ชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ 9 นะครับและ Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าทางฝั่งแมนซิตี้ผลงานดูดีกว่านะครับ โดยเก็บชัยชนะจากคริสตัลพาเลซเนี่ยได้ 17 นัดนะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซเอาชนะเจ้าถิ่นได้แค่ 3 นัด โดยที่ทั้งคู่เสมอกัน 5 นัดนะครับ และในเกมล่าสุดต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซทำผลงานได้ดีนะครับ เปิดบ้านยันเสมอกับแมนซิตี้ได้ 2-2 นะครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะฟอร์ม drop ลงไปนะครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยค่อนข้างเริ่มจะกลับมาได้นิดๆหน่อยๆแล้วนะฮะ วันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ทำผลงานได้ดีกว่ากันนะครับเราไปดูที่ผลงานของเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้กันบ้างนะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ เกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอ 0-0 นะครับ ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซเองเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดถือว่าดูดีมากๆนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด แล้วก็เสมอ 1 นัด โดยเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้2-1 นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ของกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับยังคงไม่สามารถใช้งานโรดิโก เอนันเดสนะครับมานูเอล อาคันจี จอห์นสโตนนะครับ นาธานอาเก้แล้วก็เออร์ลิงฮาลันนะครับเป็นตัวเจ็บทั้งหมดเลยนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยจะใช้เป็นโอมามามูดเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะวางเป็นแบร์นาโดซิลวานะครับเควินเดอะบอยเจเรมี่โดกูนะครับเป็น3ประสานแดนกลางนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซของกุนซืออย่างโอลิเวอร์กัสเนอร์นะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเอ็ดเวิร์ดเอนเกเจียนะครับมาร์กูเกฮี เป็น2ตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับ มักซองราคัวนะครับที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสมทบกับพ่วงซาดี้ริอัตชิคดูคูเล่นะครับเป็นตัวเจ็บหน้าเดิมนะครับซึ่งยังไม่หายดีนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้เนี่ยคริสตัลพาเลซใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับ โดยจะมีชองฟิลิปมาเตต้านะครับ ออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับ และจะวางเป็นอิสมายาซานะครับ เอเบเลซี่เอเซ่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะฮะ ต้องบอกว่างานนี้ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะพวกเขานะครับเสีย 2 แนวรับนะครับที่ติดโทษแบนจากอาการแล้วก็อาการบาดเจ็บ ส่งผลให้ต้อง rotation พอสมควรนะครับ ซึ่งเดิมทีเกมรับเนี่ยก็มี รูรั่วไหลอยู่แล้วนะขณะเดียวกันเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับก็กำลังเร่งเครื่องนะครับหวังลุ้น top four แม้ว่าตลอด3เกมลีกที่ผ่านมาเนี่ยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเล่นในบ้านตัวเองบอกได้เลยว่าน่าจัดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับและล่าสุดเนี่ยบุกเจ้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-0 นะครับพวกเขาก็ค่อนข้างดวงตกไปสักหน่อยนะสำหรับแมนซิตี้นะครับเพราะความคมเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate วันนี้ที่เปิดมาให้ทางฝั่ง แมนซิตี้เป็นต่อถึง1ลูกราคา2เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 3-3.5 คู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายเดี๋ยวผมขอดูค่าน้ำให้มันสวยๆกันหน่อยนะครับบวกกับ line up นักเตะให้มันชัวร์ๆและแนวทางสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในแก๊งของเราแล้วเราไปเจอกันที่เดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับ Nottingham Forest เปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้ลงเตะกันตอน 3 ทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่น Forest อยู่อันดับ3นะครับมีอยู่57แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ17เสมอ6แพ้8นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับมีอยู่35แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ7เสมอ14แพ้10นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแข่งกันมาเยอะเจอกันมา5นัดนะครับโดยทางฝั่ง Forest เนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้1นัดและเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะ Forest ได้2นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน2นัดนะครับและในเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานะครับเป็น Forest นะครับออกไปเยือนเอเวอร์ตันเอาชนะได้2-0นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นใน5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่าง Nottingham Forest นะครับเอาชนะคู่แข่งได้3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดในเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแพ้ไป2-1นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยติดเสมอซะส่วนใหญ่นะครับโดย5เกมหลังสุดเนี่ยเสมอกันไป4นัดแล้วก็หลุดแพ้ให้กับลิเวอร์พูล1นัดนะครับในเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอล1-1นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่างฟอเรสต์นะครับ ของกุนซืออย่างนูโน่เอสปิริโตซันโตนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับนอกจากเสียไตโวอโวยินี่นะครับกับ โอราไอนาเป็น2แข้งตัวเจ็บนะครับซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้เนี่ยฟอเรสใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยหน้าเป้ายังใช้เป็นคริสวูดนะครับแล้วก็จะมีโชตาซิวานะครับมอร์แกนกิฟไวท์คอลัมฮัสสันโอดอยนะครับเป็น3ประสานกลางรุกนะครับส่วนทางด้านฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยของกุนซือ อย่างเดวิดมอยนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเช่นกันนะครับนอกจาก เสียโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับโอเดลมองกาล่าแล้วก็เยสเปอร์ลินสตอมนะครับเป็นตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับซึ่ง ต้องพักรักษาตัวต่อไปนะครับส่วนเรื่องคาดการณ์การจัดทัพเนี่ยเอเวอร์ตันใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีแบโต้นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนตรงกลางมีแจ็คแฮร์ริสันนะครับอับดูคลายดูกูเล่แล้วก็อิลิมัน NDI นะครับเป็น3ประสานกลางรุกนะครับ ต้องบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่าทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ย คือสายยื้ออย่างแท้จริงนะครับแล้วก็สามารถยันเสมอได้ถึง5จาก6เกมที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยน่าจะเก็บแต้มนะครับหนีห่างโซนสีแดงไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างไรก็ดีนะครับการบุกไปเยือนฟอเรสต์ที่กำลังต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อลุ้นอันดับ top 4นะครับก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายเช่นกันนะครับ นั่นเพราะเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างมีสไตล์การเล่นนะครับเป็นเกมรุกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลการเล่น บอลจังหวะสวนกลับหรือว่าลูกตั้งเตะที่ค่อนข้างอันตรายนะครับประกอบกับคริสวูดเนี่ยก็น่าจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวบน ในแดนหน้าขึ้นไปอีกนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทวันนี้ที่เปิดมาให้ทางฝั่งฟอเรสต์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูกวันนี้นะครับยังมองว่า วันนี้เนี่ยน่าจะลุ้นต่อไว้ก่อนนะครับเพราะฟอเรสต์เนี่ยเล่นในบ้านด้วยนะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากวันนี้ฟันธงนะครับให้ต่อไปที่ Nottingham Forest นะครับ คู่ต่อไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 3 ทุ่มไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะตกชั้น 100% แล้วนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่20มีเพียง10แต้มนะครับแข่งไปแล้ว31นัดชนะ2เสมอ4แพ้ไป25นะครับส่วนทางฝั่งเจ้าทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับ7ของตารางมีอยู่51แต้มนะครับแข่งไปแล้ว31นัดชนะ14เสมอ9แพ้8นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเวลาเจอกับแอสตันวิลล่านะครับโดยเก็บชัยชนะเนี่ยไปได้ถึง9นัดนะครับและแอสตันวิลล่านะครับเอาชนะเจ้าถิ่นเนี่ยได้6นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน3นัดนะครับและในเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้1-0นะครับแต่ก็พักหลังๆเนี่ยก็เป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่าทั้งหมดนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับใน5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแพ้ไป4นัดเจ๊าไป1นัดเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนสเปอร์นะครับแพ้ไป3-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดในลีกถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับเก็บชัยชนะ ไปได้ถึง4นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับในศึกบอลถ้วยยูฟ่านะครับให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในเกมล่าสุด3-1นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้เจ้าถิ่นนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ของกุนซือนะครับอย่างไซมอนรุสนะครับวันนี้นะครับยังไม่สามารถใช้งานลินดาวนะครับที่ติดทดแบนยาวเช่นเดียวกับอัลเบิร์ตกลอแบ็กนะครับที่เดี้ยงคาดว่าวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีโปอาชูนูนะครับออกสตาร์ทล่าตะข่ายนะครับแล้วก็จะใช้เป็น ไทเลอร์ดิบลิง มัตเซอุส แฟร์นันเดสนะครับแล้วก็คลามาดินซูเลมาน่านะครับเป็น3ประสานกลางรุกนะฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่เนี่ยสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับขุมกำลังทั้งหมดอยู่กันครบนะครับส่วนในรายของเรออนไบลี่เนี่ยต้องรอเช็คความฟิตถึงวินาทีสุดท้ายนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีโอริวัสกินนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะใช้ดอนเยลมาเล่นมาโกอาเซนซิโอนะครับจาคอบแรมซี่นะครับสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็ต้องบอกว่านะครับทิ้งอยู่นะครับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ย อาจจะเพิ่งผิดหวังนะครับช้ำใจจากเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายให้กับ PSG 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาในเลกแรกนะครับแต่ถ้ามองในมุมที่พวกเขาต้องเรียกคืนความมั่นใจกลับมาเนี่ยต้องยกให้พรีเมียร์ลีกนัดนี้เนี่ยคือตัวช่วยชั้นดีมากๆนะเพราะพวกเขา สามารถซ้อมเกมลุกบุกเข้าใส่คู่แข่งได้เลยนะครับแถมสภาพความพร้อมทีมก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ฉะนั้นเนี่ยจะหมุนเวียนนักเตะหรือว่าจัดสรรขุมกำลังก็เป็นเรื่องง่ายนะครับด้านฟอร์มการเล่นก็ถือว่าจัดว่าโหดอยู่แล้วนะครับทางด้านฝั่งเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยผลงานก็ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้พัฒนาไปทางในที่ดีเลยนะครับด้วยการแพ้6จาก7เกมที่ผ่านมานะครับแถมโดนยิงเนี่ยรวมๆ20ประตูนะครับซึ่งสิ่งเดียวที่พวกเขาดูดีคือดีกว่าเลสเตอร์นะครับที่ตอนนี้เป็นเรื่องการจบสกอร์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยหลังบ้านค่อนข้างที่จะงานหยาบจัดเลยนะครับโดนอัดเละตลอด ทุกรอบเลยนะครับเวลาเจอกับคู่แข่งนะส่วนเลทวันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้นะครับแนะนำนะครับให้อยู่ต่อสถานเดียวนะครับน่าจะไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับแอสตันวิลล่านะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่แอสตันวิลล่านะครับ คู่ต่อไปนะครับไบรตันเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 3 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านไบรตันอยู่อันดับ9ของตารางมีอยู่47แต้มนะครับแข่งไปแล้ว31นัดชนะ12เสมอ11แพ้8นะครับส่วนทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยอยู่รองบ๊วยนะครับน่าจะตกชั้นเช่นกันครับตอนนี้มีอยู่17แต้มนะครับแข่งไปแล้ว31นัดชนะ4เสมอ5แพ้ไป22นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าเวลาเจอกันนะครับไบรตันเนี่ยแพ้ทางเลสเตอร์นะครับโดยเก็บชัยชนะจากเลสเตอร์เนี่ยได้เพียง5นัดนะครับ แล้วก็เสมอกัน7นัดและเลสเตอร์เนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นได้9นัดนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับทางฝั่ง เลสเตอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับเปิดบ้านเสมอกับไบรตันได้ 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอมาสกอร์เดียวกันเลยนะครับ2-2ครับส่วนฟอร์มการเล่นใน5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่างไบรตันนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียง1นัดเสมอ2นัดแพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับแพ้ไป2-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยฟอร์มยังดูไม่ดีนะครับ5เกมหลังสุดแพ้ทั้งหมดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล3-0นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์นะครับ จะไม่สามารถใช้งานเยลพอฟันเฮลเก้นะครับประการหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับพวกอีกอร์ฮูริโอนะเฟรดี้คลาดิโอกูเจมิลเนอร์นะครับโยเอลเฟลมันเจสันสติลจอร์จิโอรูสเตอร์ทาริตแลมเตนนะครับแล้วก็อาจัมเฟสเตอร์นะครับเป็นตัวเจ็บหน้าเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยจะมีชาวเปโดนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าและใช้แมทธิวโอไลลี่นะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซืออย่างลุยส์ฟานนิสรอยนะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้จะไม่สามารถใช้งานแฮร์รี่วิงนะครับมิดฟิลด์หน้าหล่อที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับฟากุนโดบูโอนองเต้นะครับกลางรุกที่ยืมนะครับห้ามลมกับต้นสังกัดครับว่าวันนี้เนี่ย ลุยส์ฟานิสรอยนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 3-4-2-1 โดยมีเจมี่วาร์ดี้นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะใช้บิลานเอลคานูแพทถันดาก้านะครับเป็น2กลางรุกนะครับ ต้องบอกว่าแม้เจ้าบ้านไบรตันเนี่ยจะออกทะเลหนักช่วงหลังนี้นะครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยการได้บูในบ้านตัวเองก็น่าจะช่วยปลุกความมั่นใจกลับมาได้บ้างนะครับด้วยศักยภาพของทีมแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยเน้นเจาะริมเส้นยังคงอันตรายเหมือนเดิมนะครับอาจจะติดอยู่ช่วงนี้นะครับนักเตะขาดหายไปเยอะพอสมควรไม่ก็คงส่งผลกระทบถึงฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างที่เยอะตัดภาพกลับมาทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์กันบ้างนะครับที่ตลอด8เกมลีกที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับแถมโดนยิงเนี่ยรวมๆ21ประตูนะครับยิงใครคืนไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับพวกเขาเนี่ยน่าจะกัดฟันสู้นะครับรวมใจกันมากแค่ไหนนะครับแต่ปัญหาใหญ่คือแผนหลังกับทีมเวิร์กบอกได้เลยว่าย่ำแย่มากๆนะครับยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้พวกเขาไร้แต้มต่อเนื่องนะครับยิ่งแบบนี้นะครับจะไม่มีแฮร์รี่วิงนะครับกับฟากุนโดบูโอนองเต้เนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับกับ rate ที่เปิดมาให้ วันนี้ทางฝั่งไบรตันนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5-2 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้ยังมองว่าไบรตันดูดีกว่านะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่ไบรตันนะครับ คู่ต่อไปนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่งไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับมีอยู่62แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ17เสมอ11แพ้3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่12ของตารางนะครับมีอยู่42แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ12เสมอ6แพ้13นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลผลงานดูดีกว่านะครับโดยเก็บชัยชนะจากเบรนท์ฟอร์ดได้7นัดและเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นได้เพียง1นัดนะครับโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน1นัดและในเกมล่าสุดก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอาชนะไปได้3-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นใน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลถือว่า ฟอร์มถือว่าดูดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดแล้วก็เสมอ2นัดโดยในเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับในศึกบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนเนี่ยไปได้ถึง 3-0 นะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์2ประตูจากดีแคนไรท์ด้วยนะครับปั่นฟรีคิกสุดสวยนะครับใครได้ดูเนี่ยถือว่าโอ้โหสุดๆเลยนะครับนัดนั้นเนี่ยส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ5เกมหลังสุดฟอร์มยังดูไม่ดีนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2เกมล่าสุดเปิดบ้าน ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่เสมอกลับเชลซีนะครับไปได้0-0นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลเนี่ย ของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับ จะไร้เงากราเบียลเชซุสนะครับทาเคฮิโรโตมิยาสุคายฮาวเวตนะครับริคาโดคาราฟิออรี่กราเบียลมากันเยสนะครับเป็นตัวเจ็บคาดว่ายังไม่หายดีนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีอีธานอินวาเนรี่นะครับเลอันโดทอสซาแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเป็น3ประสานแดนหน้าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีจอร์จินโญ่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับเว้นแต่เสียพวกโจชัวดาซิวานะครับอีกอร์เชียโกกุสโวนูเนสนะครับฟาบิโอคาวาโยนะครับเป็น4แข้งตัวเจ็บหน้าเดิมส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมียูเอลวิซ่านะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะมีบิยองเอมโบโมมิเคลดัมกาดนะครับเควินเชดเป็น3ประสานกลางรุกนะครับ สำหรับ ความพร้อมวันนี้งานนี้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสแพ้ไม่ขาดหรือว่าลุ้นได้มากสุดถึงเสมอเลยทีเดียวนะครับแม้จะค่อนข้างเป็นรองอยู่พอสมควรแต่ฟอร์มการเล่นในฐานะทีมเยือนเนี่ยกับแทคติกของกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์เนี่ยทำให้พวกเขา คว้าชัย5จาก6เกมเยือนนะครับจริงอยู่นะครับที่ตลอดช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะเจอของไม่แข็งนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาก็น่าจะมีทีเด็ดนะครับจากลูกคึดอะไรบางอย่างเนี่ยที่เจ้าบ้านน่าจะคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับตัดกลับมาเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลนะที่เพิ่งถล่มเอาชนะเรอัลมาดริด 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรกได้นะครับก็น่าจะกำลังใจฟูพอสมควรนะครับถ้าว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในลีกนะเวลานี้ก็เลือนลางไปเรื่อยๆนะครับแต่เหมือน กันนะครับจากโปรแกรมที่เหลือเนี่ย7เกมกับแต้มที่ตามถึง11แต้มซึ่ง ในทางปฏิบัติลุ้นยากแล้วนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะโฟกัสไปที่บอลยุโรปแล้วก็ประคองทรงในพรีเมียร์ลีกนะครับแถมการเผชิญหน้ากับคู่แข่งระดับนี้เนี่ยคงไม่อยากเสี่ยงเอาตัวไปแลกให้เจ็บให้บอบช้ำนะครับเมื่อดูจากเรทแล้ววันนี้นะครับเปิดมาให้อาร์เซนอลนะครับเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา2เปิดมาให้ 2.5 วันนี้นะครับแนะนำให้อยู่รองดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้เจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะ rotation เต็มระบบแน่นอนนะครับเพื่อเก็บแรงไว้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ฟันธงให้รองไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นบาเยิร์นเนี่ยอยู่อันดับ1ของตารางนะครับมีอยู่68แต้มแข่งไปแล้ว28นัดชนะ21เสมอ5แพ้2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่อันดับที่8ของตารางมีอยู่41แต้มแข่งไปแล้ว28นัดชนะ12เสมอ5แพ้11นะครับและ Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะครับโดยเก็บชัยชนะจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ถึง24นัดนะครับและดอร์ทมุนด์เอาชนะเจ้าถิ่นเนี่ยไปได้13นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน8นัดนะครับและในเกมล่าสุดนะครับในบ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยทำได้เพียงเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก 1-1 นะครับส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดต้องบอกว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับไป2-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์นะครับไม่แพ้กันเลยนะครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับสำหรับเกมในลีกนะครับเก็บชัยชนะได้3นัด แพ้ไป2นัดเกมล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับออกไปเยือนทีมดังจากลาลิก้าอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยแพ้ไปถึง4-0นะครับ ส่วน สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ลูกทีมของแวนซอมกอมปานีนะครับ มีตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็น ตัวหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับที่เจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นยามามูเซล่านะครับอเล็กซานดราฟาโรวิชนะครับแล้วก็กองหลังอย่างดาโยเปเมกาโน่นะครับอัลฟอนโซเดวิสฮิโรกิฮิโตะทาเลตเบลมันนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างมานูเอลนอยเออร์นะครับ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้ายังคงใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ3กลางรุกใช้เป็นแซดนาบีราฟาเอลเกลเลโลแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ย สถานการณ์คล้ายๆกับคู่แข่งเลยนะเพิ่งแพ้บอลถ้วยมาเหมือนกันนะครับให้กับบาร์เซโลนา 4-0 นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้มีผู้เล่นตัวเจ็บเพิ่มเติมก็คือนิโก้ชาร์ลเตอร์แบ็กนะครับที่เจ็บเข่านะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยวันเดมาอันตอนเนี่ยน่าจะได้ลงสนามแทนนะส่วนที่เหลือนะครับก็อยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นเชรูชูราซี่นะครับกองหน้าตัวเก่งนะครับน่าจะยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าตามเดิมตามระบบ 4-2-3-1 นะครับโดย3กองกลางเนี่ยใช้เป็นมักซิเลียนไบรเออร์ยูเลนบันแล้วก็คาริมอาเดเยมีนะครับ ต้องบอกว่าเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย จะเป็นศึกที่ดุเดือดแน่ๆนะครับเพราะชั่วโมงนี้ผลงานของทั้งคู่ก็ถือว่าดูดีและมั่นใจพอๆกันจริงอยู่นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าฟอร์มดีสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหมือนกันช่วงหลังเนี่ยทำผลงานได้เป็นรูปเป็นอันนะครับแถมวันนี้นะครับเชื่อว่าสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งเยอะแล้วกันนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่ เหยียบเรือ2แคมก็ว่าได้นะครับเพราะในลีกเองเนี่ยต้องชนะเพื่อทำแต้มหนีห่างรองจ่าฝูงให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องมาพะวงกับเรื่องแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับที่ต้องออกไปเยือนอีกต่างหากนะครับสภาพทีมก็ค่อนข้างที่จะขาดตัวสร้างสรรค์เกมไปนะครับแล้วก็ มีตัวป้อนบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับวันนี้กับเรทที่เปิดมาให้ทางฝั่ง บาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1-1.5 ราคา2เปิดมาให้ 1.5 สูงตามกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา2เปิดมาให้ 3-3.5 วันนี้ยังมองว่าให้รองดีกว่านะครับวันนี้ฟันธง รองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คู่สุดท้ายจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเลกาเนสเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2ดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นเลกาเนสอยู่อันดับที่18ของตารางในโซนตกชั้นมีอยู่28แต้มแข่งไปแล้ว30นัดชนะ6เสมอ10แพ้14นะครับส่วนทางด้านฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่อันดับ1ของตารางมีอยู่67แต้มแข่งไปแล้ว30นัดชนะ21เสมอ4แพ้5นะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าบาร์เซโลนาดูดีกว่านะครับโดยเอาชนะเรกาเนสเนี่ยไปได้8นัดและเลกาเนสนะครับเอาชนะบาร์เซโลนาได้2นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเรกาเนสสร้างเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับออกไปเยือนบาร์เซโลนา เฉือนเอาชนะไปได้1-0นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นเรกาเนสเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียง1นัดเสมอ1นัดแพ้ไปถึง3นัดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับโอซานูน่านะครับไป1-1นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มดีนะครับช่วงหลังนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้4นัดแล้วก็เสมอ1นัดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไปถึง4-0นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างเรกาเนสเนี่ย เหลือแข้งตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างเอลิกฟากิซ่านะครับบอน่าบาริสิตนะครับที่ ยังเจ็บอยู่นะครับแต่ไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่แล้วนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นเดียโกกาเซียนะครับ2กลางรุกใช้เป็นดานี่ราบานีแล้วก็ฮวนครูซนะครับส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ย ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มแล้วนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นเฟรานตอเรสนะครับแล้วก็3กลางรุกเนี่ยมีราฟินยากาบีแล้วก็รามินยามาลนะครับ ต้องบอกว่าเรกาเนสเนี่ยฟอร์มช่วงหลังย่ำแย่นะครับแพ้3จาก4เกมนะครับในลาลิก้าแล้วก็เก็บชัยในบ้านเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวตลอด5เกมที่ผ่านมาและยังไม่สามารถยกระดับผลงานในบ้านขึ้นมาได้นะครับยังคงยากที่จะสู้ทีมระดับบาร์เซโลนานะครับแม้ว่าทีมเยือนเนี่ยมีศึก UCL รออยู่ในกลางสัปดาห์หน้านะครับทว่าพวกเขาไล่ถล่มคู่แข่งมาก่อนแล้ว 4-0 จึงไม่ พะวักพะวงอะไรมากนะครับจึงต้องเน้นในลีกเนี่ยแบบต่อเนื่องได้นะครับเพราะแต้มยังไม่ขาดสักเท่าไหร่แถมเข้าวินนอกรังติดต่อกันมา3ทริปในลีกกดรวมกัน10ประตูเนี่ยเสียแค่3ก็คงไม่มีปัญหากับ3คะแนนในวันนี้นะครับและเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 ราคา2เปิดมาให้ 1.5-2 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา2เปิดมาให้ 3.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่บาร์เซโลนานะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆ7คู่นี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีก1รอบนะครับสำหรับในคู่แรกเนี่ยแมนซิตี้เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัว พี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้าย ราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับคู่ต่อไปนะครับ Nottingham Forest เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ Forest และกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่แอสตันวิลล่าแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับไบรตันเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ไบรตันแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แนะนำให้ลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้แนะนำรองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายเลกาเนสเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้แนะนำให้ต่อไปที่บาร์เซโลนาแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไป